ลูกก่อนลูกก่อนยกตูดให้เนี่ย ป้า
เดี๋ยวนี้ครูขึ้นเน้นไหนไหมฮะเดี๋ยวนี้ไม่ยิงกันละ
เล่นเนาะ
ล้านนะเนาะฮะวันนี้
แต่ว่าทรงผมเนี่ย
เปิ้นกว่า
ว่าคัน
เปิ้นกว่าดิ
ว่าคัน
โอ้
ว่าผมลง
กว่า
ไม่
เดี๋ยว
ผม
เอา
มันก่อนเดี๋ยวมันติดมันตัดไม่ได้
พับเข้าในเลย
เดี๋ยวป้ารักทำให้
พับก่อน พับก่อนพับก่อนเดี๋ยวมันต้องเข้ามันต้องเข้า ขนาดแก้มมองมันยังเข้าเลย
เขาคนละ
กว่าแต่กว่าว่ะโอ้
เดี๋ยวถอดเสื้อปัดเลยเอาลงยก
แล้ว แล้วไฟหนึ่งเอาไปซาหัวแนมอยู่
กว่าแต่กว่าว่ะ วันนี้พาลูกชายมาตัดผม
ไม่
จะเอาหล่อหรือ
ไม
อยู่
ว่าเอาขี้เห่ร่
อยู่ดีอยู่ดี เฮ้ยเอาอัน
เอาแป้ง
กว่าแต่เนอะแปรงนี่
ลองส่งหน่อย
ลองทรง
สูง
สูง
โอ้โห ไม่กล้าแตะด้วยนะเมื่อกี้
ทำไม เริ่มเป็นทรงแล้วค่ะ เริ่มหล่อละหล่อละ
อะไรเนี่ย
อย่าดิ
หล่อยังดูได้เลย
อย่าดิ
หล่อแล้ว
เอาอีกโอ้
ไม่กินน้ำมันโดดใส่แป้งเลย
โอ้เท่มากเลย
หัวล่ำนั่นน่ะ
ใช่
หัวขนาด
หัวเกิน
หัวผมติด
เดี๋ยวก่อนนั่นน่ะ
โอ้
เสื้อ
เข้าเลย
เต็มเลย
ก็บอกแล้วมันต้องเข้า
ห้ามพูด ผมมันบางไงลูก
ตาเต็มเลย
เดี๋ยวค่อยไป ไอ้นี่ความหล่อ หล่อยัง
ยัง
พงหันมาดิ
ไปดูที่บ้านเดี๋ยวไปดูที่บ้าน
ดูที่บ้านครับเดี๋ยว หล่อยังคะ ทรงนี้ หล่อไหมครับ
ต่อ
โอเคครับบ๊ายบาย
บาย